สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับนัทที่บริษัทเพชรยนต์อีกแล้วนะคะ คลิปนี้ วันนี้นัทจะมารีวิวรถคันนี้เลยนะคะ Toyota REVO สองจุดสี่ J Plus นะคะ คันนี้เป็นแบบ Smart Cab นะคะ ลูกค้า รถปี สองพันสิบหก นะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่น บาทเท่านั้นเองนะคะ คันนี้ เดี๋ยวเรามาชมรายละเอียดในส่วนของตัวรถกันนะคะ คันนี้นะคะ ด้านหน้าก็แต่งมาหล่อๆเท่ๆแบบนี้เลยนะคะกระจังด้านหน้านะคะ จะเป็นแบบโครเมียมนะคะ โคมไฟคู่หน้านะคะ จะได้เป็นแบบ multi-reflector นะคะ คันนี้โคมไฟแท้นะคะ นี่โลโก้สัญลักษณ์ไฮลักซ์ยังอยู่นะคะ ในส่วนของล้อนะคะ นี้ได้เป็นล้อแม็กเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ได้เป็นยางดันลอปนะคะ ยางปี ปี ปี ปีอยู่ตรงนี้ <laughs> ยางปี สองพันสิบเก้า นะคะ ลูกค้านี่ให้ดูปี สองพันสิบเก้า สัปดาห์ที่ ยี่สิบเก้า นะคะ ยางดันลอปนะคะ คันนี้ ช่วงล่างนะคะ ช่วงล่างเดิมๆเลยนะคะ นี่ งามๆแบบนี้เลยนะคะ หัวน็อตเดิมๆสีเดียวกับตัวรถนะคะ ไม่มีรอยขยับเขยื้อนเลยนะคะ ช่วงล่างเดิมๆนะ งามๆแบบนี้เลย ในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ ฝาครอบกระจกก็จะเป็นแบบโครเมียมนะคะแล้วก็จะ built-in ในส่วนของไฟเลี้ยวมาตรงกระจกมองข้างนะคะ คันนี้ มือจับประตูก็เป็นโครเมียมนะคะ ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ นี่นี่เดี๋ยวกลับมานิดนึงนี่เลยนะคะ สัญลักษณ์ไฮลักซ์นะคะ ก็จะเป็นตัวโครเมียมนะคะ คันนี้นะคะจะได้ในส่วนของคิ้วกันสาดมาให้ด้วยนะคะ คันนี้ เดี๋ยวเรามาชมรอบๆตัวรถกันก่อนนะคะ แล้วเราก็ค่อยไปดูในรายละเอียดด้านในเนาะช่วงล่างนะคะ ด้านหลังเนาะให้ดูเดิมๆนะคะ ไม่มีการตัดต่อตัวรถนะคะ รถของเราเน้นขายรถสภาพเดิมๆนะคะ ไม่มีการตัดต่อตัวรถ ไม่มีการกลับสีมานะคะ ขายรถสภาพเดิมๆนะคะ งามๆเลยทีเดียวคันนี้ ไฮลักซ์รีโวนะคะ ปี สองพันสิบหก นะคะ เป็นตัว สองจุดสี่ J Plus นะคะ ไฟท้ายเดิมๆนะคะในส่วนของกระบะไลเนอร์ด้านหลังก็งามๆกันเลยทีเดียวนะคะ อันนี้ก็อาจจะมีเศษผงบ้างเล็กน้อยนะคะ ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราทำความสะอาดให้อีกทีนึงนะคะ นี่ร่องรอยของกระบะไลเนอร์นะคะ ก็ร่องรอยการใช้งานน้อยนะคะ นี่ยังใหม่ๆอยู่เลยนะคะ งามๆกันเลย คันนี้ติดฟิล์มมาให้แล้วด้วยนะคะ ได้ไปนี่คุ้มค่าแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่น บาทเท่านั้นเองนะคะ คันนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ เกียร์กระปุกเนาะ ภาษีก็ ยังได้อยู่นะคะ ปีหกห้านะคะ ปีนี้ งามๆกันเลยนะคะ คันนี้ยังไม่มีเจ้าของนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ รีบทักมาจับมาจองกันได้นะคะสำหรับคันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดด้านในตัวรถกันนะคะ รายละเอียดด้านในตัวรถนะคะ มาดูกันที่แผงประตูด้านข้างก่อนนะคะ ก็ จะเป็นแบบ ปรับพับกระจกไฟฟ้านะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ กระจกนะคะ ปรับออโต้ฝั่งคนขับนะคะ ด้านในก็จะตกแต่งเป็นในโทนสีดำนะคะคันนี้ โทนสีดำ พวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยหนังสามก้านนะคะ ยังดูแบบ งามๆเลยนะคะ ไม่มีแบบ รอยสึกหรอของการใช้งานเลยนะคะคันนี้ หน้าจอเรือนไมล์นะคะ คันนี้จะได้เป็นเครื่องเล่นแบบ ซี ดี ยู เอส บี ได้นะคะ เป็น แอร์ อนาล็อกนะคะ แล้วก็จะมีที่เก็บของให้เล็กๆน้อยๆนะคะ เกียร์แมนนวลนะคะ เกียร์ธรรมดาก็จะมีที่วางแก้วให้หนึ่งใบนะคะ ที่พักแขนนะคะ นี่ก็สามารถเปิดเก็บของได้อีกนะคะคันนี้ ได้เป็นเบาะหนังสีดำด้ายขาวแบบนี้นะคะ งามๆแบบนี้เลย ไม่มีรอยแตกรอยสึกหรอของเบาะเลยนะคะ ไม่มีรอยถลอกเนาะ คันนี้ก็จะได้ในส่วนของพรมกระดุมด้วยนะคะ เนี่ยพรมกระดุมตัดสีแดงแบบนี้นะคะ ได้ค่ะแบบนี้ไปด้วยเลย ก็จะเป็นแบบ Open Cab นะคะ เปิด Open Cab แคปด้านหลังก็ ก็ถือว่ากว้างอยู่นะคะนี่ หัวน็อตซอกประตูนะคะ นี่สีเดิมๆนะคะ หัวน็อตเดิมๆ สีเดียวกับตัวรถไม่มีรอยถลอกรอยสึกหรอนะคะนี่ เดิมๆเลย รับประกันได้ว่ารถคันนี้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เป็นเกียร์ธรรมดาปี สองพันสิบหก นะคะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่น บาทเท่านั้นเองนะคะ งามๆกันแบบนี้เลย ไฟด้านบนหลังคานะคะ ติดทุกดวงเนาะ มีที่แบบที่ใส่แว่นให้ด้วยคันนี้ ที่ใส่แว่นให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดในส่วนของหน้าห้องเครื่องยนต์กันต่อนะคะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ จะได้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ เครื่องยนต์สี่สูบ สองพันสี่ร้อย ซีซี หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะคะคันนี้ ภายในห้องเครื่องยนต์นะคะ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ ห้องยนต์แห้งๆงามๆแบบนี้เลยนะคะ จุดมาร์กแต้มสีจากโรงงานยังอยู่นะคะ แผ่นเพจโรงงานก็ยังอยู่นะคะนี่ รับประกันได้ว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดูหัวน็อตด้านใน นี่ หัวน็อตด้านในสีเดิมๆ สีเดียวกับตัวรถนะคะ ไม่มีรอยถลอกรอยขยับเขยื้อนเลยนะคะ หัวน็อตฝากระโปรงนะคะ ฉงวนกันความร้อนยังอยู่นะคะ สภาพเดิมๆทั้งคันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ได้ไปคุ้มค่าแน่นอน รับประกันไม่ผิดหวังนะคะ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจรถคันนี้นะคะ Toyota REVO สองจุดสี่ J Plus นะคะ ตัว Smart Cab นะคะ รถปี สองพันสิบหก นะคะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่น บาทเท่านั้นเองนะคะ ถ้าสนใจสามารถคอมเมนต์ทิ้งเบอร์โทรไว้ด้านล่างคลิปได้เลยนะคะ เดี๋ยวนัทจะติดต่อกลับไปนะ หรือโทรหานัทได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ เข้ามาดูรถจริงทดลองขับได้เลยที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ ก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้นัทด้วยนะคะ เป็นขวัญกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ
กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ครับ บ๊ายบาย